โอ้ยลำบากนี่ครับหลังจากเขากับบิลี่ให้น้ำตาไหลอยู่ผู้เดียวมันท้อได้แต่มันถอยไม่ได้ด้วยภาระและหน้าที่ผมคิดว่าถ้าเขาตั้งใจใส่ใจทำกับมันอีหลีทำอย่างจริงจังนี่ผมคิดว่ามันต้องมีมือหนึ่งแหละเป็นมือของเขาผู้นำที่อยู่ตำแหน่งสูงสุดแต่ว่าถ้าบ่เหลียวเมืองครอบครัวถ้าบ่เหลียวเมืองคนที่อยู่เบื้องล่างประสบความสำเร็จยากครับเพราะว่าการทำงานเหมือนเป็นฐานพีระมิดนะครับต้องอาศัยนะครับพลังจากข้างล่างนี่เราก็ตัวร่วมกันไปซึ่งผมในฐานะผู้บังคับหัวเรือนี่ต้องดูแลให้ดีที่สุด สวัสดีครับผมหนุ่มโจ ยมนิลครับผู้บริหารหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ขึ้นเชลนุ่งกางเกงยีนจนบ่เห็นตอนสิ้นปิ่นออกมาเป็นกอง ส่วนบนก็สวดจูนพูนส่วนล่างก็ผัดนูนมานาศูนย์แท้เดนองกางเกง
สาวน้อยแพงก็ตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2526 โดยการก่อตั้งของพ่อกับแม่ครับคุณพ่อสงกรานต์ นามวงศาคุณแม่สุภาพ นามวงศาครับมีลูกอยู่นำกัน4คนผมเป็นลูกไส้หลาแล้วก็ผมก็อยู่กับวงมาแต่ไหนตั้งแต่เกิดเลยครับก็อยู่บ้านแพงเลยครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับตอนนั้นคือเขายังเป็นหมอลำขนาดกลางหรือหมอลำน้อยอย่างที่นะครับเขาไม่ได้เป็นหมอลำใหญ่มีช่วงหนึ่งประมาณม.2 ม.3 ละคู่ไอ้กระดาษอยู่เขียนมาว่าอยากเฮ็ดอีหยังความใฝ่ฝันยังสิอยากเฮ็ดให้หมอลำสาวน้อยเพชรแพงนี่มีชื่อเสียงดังโด่งดังสิ่งที่พ่อกับแม่สร้างมาไว้นะครับได้คงอยู่แล้วก็ได้สืบทอดเจตนาถือว่าหมอลำนี่เป็นศิลปะอีกหนึ่งแขนงเป็นศิลปะภาคพื้นของคนอีสาน ตั้งแต่น้อยๆนี่ก็ถือว่าคนที่เอิ้นว่าเป็นลูกหัวหน้าโดยปกติแล้วหรือคนที่คิดว่าลูกหัวหน้าบ่ต้องเฮ็ดหยังก็ได้แต่ผมว่ามันบ่แม่นครับเขาต้องลงมือในการเป็นแดนเซอร์เป็นนักดนตรีหรือเป็นหมอร้องหมอลำหรือเป็นนักร้องนี่ไปเรียนจบปวส.สั่งไฟฟ้าครับช่วงมือในหยุดเรียนหรือตกมายามแลงก็มาซ้อมเริ่มต้นจากตีชิงตีฉาบครับตีท่อมบาโจะตึงตึงโจะตึงตึงตึงโจะตึงตึงโจะตึงตึงโจะตึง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 ผมก็เป็นแดนเซอร์ผู้ชายนำอยู่2 ปีครับหลังจากเป็นแดนเซอร์ผู้ชายอยู่ก็มาเป็นนักร้องล้มลุกคลุกคลานพ่อกับแม่ก็เป็นหนี้เป็นสินหลายแม่ก็เคยมือไกลหน้าผากก็เคยว่าหรือสิขายวงหลังจากเขาก็บิลีให้น้ำตาไหลอยู่ผู้เดียวมันท้อได้แต่มันถอยไม่ได้ด้วยภาระและหน้าที่ก็เลยตัดสินใจไปหาเงินเมืองนอกดีกว่าผมไปร้องเพลงร้านอาหารอยู่เยอรมันแล้วก็อยู่ทางด้านเบลเยียมส่งเงินมาให้พ่อแม่แล้วใส่หนี้ใส่สินโอ้ยลำบากนี่ครับไปหาเงินหาคำอยู่เมืองนอกเมืองหน้าผมไปอยู่4 ปีครับชีวิตมันบ่ได้โรยโดยกลีบดอกกุหลาบถือว่าเป็นห่วงชีวิตที่เฮาต้องสู้พ่อเฮาไปเมืองนอกคำว่าเป็นลูกน้องคนโดยประมาณแล้วไปเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตเหมือนเราไปยืนอยู่บนภูเขาเนี่ยแล้วเฮาเหลียวมามันสิมองเห็นปัญหาเบิดเลยครับบัดนี้ จุดเก่าแรกของผมนี่ที่ผมมาจากเมืองนอกนี่ผมเขียนใส่กระดาษมาเลยเด้ปรับปรุงทั้งด้านไฟพัฒนาทั้งด้านชุดเต้นประกาศรับสมัครคู่ฝึกประกาศรับสมัครคนตัดชุดเลยครับแล้วก็ลงทุนหลายล้านเลยแล้วก็สร้างบ้านพักให้ทีมงานอยู่ให้หมอลำให้แดนเซอร์อยู่เงินจดเกลี้ยงเลยครับเงินมาจากเมืองนอกนี่เกลี้ยงเพื่อสาวน้อยเพชรแพงเลยแล้วก็เอื้นทีมงานเก่ามาปรับวิสัยทัศน์ปรับทัศนคติโดยเขาบ่ได้ไปแข่งกับคณะอื่นเขาแข่งกับเจ้าของแข่งกับผลงานของเจ้าของซ้อมกันเต้นไปโอ้ง่วงคุ้ยขี้ไก่ไปเต้นอยู่กลางถนนง่วงคุ้ยกับยามันง่วงได้เบรกได้เศร้าเขาสู่บ่ถอยเอียงก็ตามแต่ละผมคิดว่าถ้าเขาตั้งใจใส่ใจทำกับมันอีหลีทำอย่างจริงจังนี่ผมคิดว่ามันต้องมีมือหนึ่งเป็นมือของเขาเป้าหมายการทำงานของผมนี่นะครับว่าต้องการที่จะอยู่ที่หนึ่งหรือโดยการจัดอันดับแล้วสาวน้อยแพงอยู่ที่หนึ่งหรอกครับผมคิดแค่ว่าทำอย่างไรขอให้เป็นหนึ่งในใจของแฟนเพลงแฟนๆหมอลำที่นะครับมาเมืองเฮาความสุขที่เฮาต้องเฮ็ดให้แฟนๆนี่ก็คือพัฒนาอย่างต่อเนื่องภาพรวมต้องอร่อยอาหารจานแรกเลยก็คือเวทีตั้งขึ้นมานี่โอ้ปาดหรือเป็นแบบใดนี่พี่ต้องให้คะแนนไปอย่างแต่เวทีจานที่2ก็คือรูปแบบการแสดงครับหรือพวกชุดมันนี่เสริมกันเบิดครับหรือช่วงในโควิดเฮาบ่สามารถที่ออกงานได้เฮาก็มาเฮ็ดไลฟ์สดเอาแล้วแต่ละไลฟ์นี่ก็เป็นการปรับปรุงใหม่โชว์ใหม่ ฉากแสงสีเสียงใหม่สร้างคอนเทนต์ใหม่ๆได้ตื่นตาตื่นเต้นอยู่ตลอด ผมกะมาบริหารเป็นปีที่6ที่7มาพัฒนาปีแรกประมาณ80กว่าคิว80เราขึ้นมา120 2-3 ปีที่แล้วเกือบ200งานครับเราในฐานะนี่คนผู้บริหารนี่แล้วเฮาพาลูกทีมสำเร็จนี่เฮาดีใจครับตอนนี้สมาชิกทั้งหมด200กว่าชีวิตครับถือว่าเฮาต้องเป็นกันเองกับลูกทีมคิดกับลูกทีมเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อเหมือนแม่ซึ่งคนที่มาอยู่น้ำผมนี่บางคนกับรุ่นลุงรุ่นอ้ายรุ่นน้องก็ถือว่าเฮาเป็นครอบครัวเดียวกันผลตอบแทนรายได้ของแต่ละคนของแต่ละแผนกจะแตกต่างกันไปกะสมน้ำสมเนื้อครับอยู่ได้ไหมโอเคไหมผมก็ต้องถามเพื่อนครับผมเข้าใจว่าทุกคนมาฝากความหวังฝากปากท้องฝากอนาคตไว้บ้านสาวน้อยเพชรแพงครับซึ่งผมในฐานะผู้บังคับหัวเรือนี่ต้องดูแลให้ดีที่สุดนะครับผู้นำที่อยู่ตำแหน่งสูงสุดแต่ว่าถ้าบ่เหลียวเมืองครอบครัวถ้าบ่เหลียวเมืองคนที่อยู่เบื้องล่างประสบความสำเร็จยากครับเพราะว่าการทำงานเหมือนเป็นฐานพีระมิดนะครับต้องอาศัยนะครับพลังจากข้างล่างนี่เราก็ตัวร่วมกันไปก็ต้องรับฟังลูกทีมนำลูกทีมเสนออย่างหน้าเวทีที่ดีก็ต้องมีหลังบ้านที่ดีมีการพูดคุยมีการเอาใจใส่ที่ดีเพื่องานข้างหน้าจะออกมาแบบสมบูรณ์แบบครับ
จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลุ่ม ผูก